อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิว Blitz Curler ตัวใหม่ล่าสัตว์กันหน่อยนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่า ไอ ดี ผมไม่ได้เปิดตามล่านะ เป็น ไอ ดี ของคนดูส่งมาจากทางบ้านนะ ขอบคุณคุณเมฆมากนะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับซิโก้นะครับ Blitz Curler แล้วก็โรมาริโอนะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของโรมาริโอนะใครที่อยากจะรอรับชมก็ไปรอรับชมติดตามกันได้เลยนะครับ นะก็ เรามาดูกันนะว่าซิโก้ร่างนี้จะโหดจะจะตึงขนาดไหนนะ โดย boost ที่พี่เขาใส่มานี่เป็น boost ที่พี่เขาใส่มาเป็น boost striker นะ น่าจะเป็น boost เดียวกันกับที่ผมใส่เลยนะครับสำหรับซิโก้นะครับผมนะ ใช่เปล่าวะ ถ้าผมใส่ผมจำไม่ได้ว่าผมใส่เป็น boost striker หรือเปล่าผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นะครับ ซิโก้ซิโก้ซิโก้ ซิโก้นะผมไม่รู้ว่าผมใส่เป็น boost striker หรือ boost ball ball control นะ ใช่ อ๋อ เป็นคนละ boost กันแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากละกันนะครับ ก็ส่วนตัวก็แนะนำผมถ้าผมผมอัพเองใส่เองก็จะใส่เป็น ball control นะครับผมนะในไอพวก ball costing อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ โดยซิโก้นะครับจะนะครับมาในส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ อายุ ยี่สิบเก้า นะร่างนี้ถนัดเท้าขวาเล่นกับทีมชาติบราซิลนะครับผมนะนะครับ มาในสไตล์คลาสสิก number สิบนะ ตำแหน่งที่เล่นได้จะมีตำแหน่งหน้าต่ำกลางรุกแล้วก็ปีกต่ำด้านซ้าย อันนี้พี่เขาน่าจะไปเพิ่มตำแหน่งมาหรือเปล่า ไม่น่าใช่ไม่ใช่นะปีกต่ำด้านซ้าย ตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็นตำแหน่งกลางรุกแล้วก็ตำแหน่ง หน้าต่ำนะนะครับผม นะครับ overall ก่อน boost เก้าสิบเก้า ครับ boost แล้ว ร้อยห้า นะ มีค่าพลังเกมรุก แปดสิบเจ็ด ball control เก้าสิบเจ็ด dribbling เก้าสิบแปด การไปกับบอล เก้าสิบเจ็ด นะครับ ส่งสั้น เก้าสิบ นะครับ จบสกอร์ เก้าสิบสอง ลูก ส่งยาว แปดสิบสอง นะ ลูกโค้ง เก้าสิบสอง ลูกตั้งเตะ เก้าสิบสอง นะ speed เก้าสิบ ครับ speed ต้น เก้าสิบสี่ นะ kicking power เก้าสิบ นะครับ jump หกสิบเจ็ด ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสอง นะครับ balance เก้าสิบสี่ stamina แปดสิบสอง นะครับ ใช้ สอง เท้า very high นะครับผม skill ที่ได้มามี double touch ครับ long range curler blitz curler skill ยิงลูก chip dribbling shot นะครับ skill จบสกอร์ท่ายากนะ first time shot one touch pass two passing outside curler skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมก็น่าจะเป็นพวก long range shooting นะครับ fighting spirit นะครับ แล้วก็ ใส่ตามที่ชอบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก gamesmanship running shot อะไรเงี้ย ใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะ นอกนั้นผมว่าก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะ ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในรีวิวก็จะมี หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ สองตำแหน่งนี้นะ สลับฝั่งกันแล้วแต่ว่า ช็อตไหนเป็นช็อตไหนนะ บางช็อตก็ แล้วแต่เกมแล้วกันว่าเกมไหนอยากให้ปั่นเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะเพราะว่าพี่แกปั่นบิด curler ได้สองเท้าเป็นตัวที่สองนะต่อมาจากซอนนะเพราะว่าซอนก็เป็นตัวแรกใช่ไหมที่เป็นบิด curler ที่ปั่นได้สองเท้า เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มพี่แกกันก่อนเลยครับว่าพี่แกจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวซิโก้ครับดูช็อตนี้ครับทุกคน double เอ้ยไม่ใช่บิด curler โอ้โหดูโคตรสวย เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแม่งบิดดีกว่า messi อ่ะสำหรับผมนะอันนี้คือแบบผมรู้สึกว่า messi บิด curler แม่งยังรู้สึกว่าบิดแบบเบี้ยวอ่ะแต่อันนี้คือบิดดีจัดๆอ่ะเนี่ยคือสองบิดครั้งแรกในการบิดของผมเลยนะในเกมที่จับมันนะครับแล้วก็หลังๆมาก็เริ่มแบบชนเสาชนคานหรือว่าโดนจับได้บ้างนะส่วนตัวผมว่าบิดได้ดีนะครับแล้วก็เป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่เล่นได้สนุกนะครับยิงไกลดีนะครับ ได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะมีความเร็วนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบสไตล์เขานะเพราะว่าเขามาในสไตล์ classic number ten นะแต่ส่วนตัวผมก็เล่นได้ครับเพราะว่าผมก็ รู้สึกว่าเข้ามือสำหรับผมนะครับไม่ได้แย่มากแต่ต้องปรับจูนนิดนึงนะครับผมนะเนี่ยจังหวะปั่นจังหวะอะไรทำดีมากครับไปดู double แล้วก็ปั่นแบบเนี้ยก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องอ่าบิด curler เสมอไปนะเนี่ยเป็นจังหวะจ่ายจังหวะปั่นนะอาจจะมีจังหวะ assist สวยๆนะแต่ว่าไม่ได้แบบตัดมาให้ดูนะเพราะว่าเน้นแบบจบสกอร์มากกว่านะครับนี่หักเข้ามาดูปั่นมุมนี้มุมเดียวกันกับ messi นะ messi จะเก่งมุมประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับนี่ครับมาอีกแล้วแล้วก็บิด curler โอ้โห อย่างเวอร์ครับทุกคนเนี่ยปิดกล่องนะนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้เล่นอีเวนต์นะโอ้เพราะว่าเจ้าของ ไอ ดี นะคุณเมฆเขาอ่าเขาบอกว่า ถ้าไต่ rank กลัว rank ตกนะเพราะว่าแต้มเขาก็แต้มเยอะเลยนะใน ไอ ดี เขานะผมก็กลัวว่าไต่ไปเดี๋ยวมันจะลดนะเพราะว่าลดทีมันก็ลดเยอะนะครับ ดูจังหวะบิดดิโอ้โกนะอย่างทีบุโกตัวนะใช่ไหมนะตัวยาวๆเงี้ยถึงกับยืนค้างไงโอ้บิดสวยจัดนะครับทุกคนบอกเลยว่าใครที่ชอบสไตล์นี้แล้วก็ชอบบิด curler นะบอกควรพลาดจริงๆครับสำหรับนักเตะคนนี้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าครับผมเป็นไงบ้างครับกับซีโก้ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เก่งเลยนะนะครับใครที่ชอบสไตล์ classic number ten นี้ผมว่าเข้ามือได้เลยแต่ส่วนตัวผมอาจจะ ไม่ค่อยชอบสไตล์เท่าไหร่แต่เล่นจริงผมว่าดีครับค่าพลังการไปกับบอลความคล่องตัวมีความเร็วปั่นบิด curler ได้สองเท้าแล้วปั่นไม่ได้แย่เลยนะนะครับสองจังหวะแรกที่ผมปั่นคือเข้าเลยนะบิด curler นะครับแต่ว่าพอหลังๆมาก็เริ่มโชว์ปาฏิหาริย์แล้วชนเสาชนคานนะครับ skill super ten นะชนเสาชนคานบิดออกบ้างบิดซ้ายบิดขวาบ้างผมว่าเป็นธรรมดาจะให้มันบิดเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไม่ได้ถ้าตัดเกรดนะถ้าเทียบกับพวก classic number ten ทุกวันนี้มันหายากเนาะผมให้ประมาณ ค่าพลังนะผมให้อยู่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบ เลยนะสำหรับซีโก้ร่างนี้ใครที่ลองเปิดลองใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงส่วนตัวผมว่าใครที่ชอบเล่นเป็นสไตล์หน้าต่ำหรือกลางรุกแบบสองตัวอย่างเงี้ยผมว่าไม่ควรพลาดนะสามารถตามล่ามาใช้งานไว้ในทีมได้เลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่สามารถบิด curler ได้หรือว่ายิงหลอดม่วงก็ได้นะถ้ารู้สึกว่าบิด curler ไม่ค่อยเข้าอ่ะ ผมแนะนำว่าหลอดม่วงก็ได้นะพี่แกมีความคมจบสกอร์ดีมี kicking power ที่ดีมีความเร็วนะข้อเสียอาจจะเป็นรูปร่างเล็กนะครับลูกกลางอากาศอาจจะไม่ค่อยได้ดีมากนักแล้วก็อาจจะบางเล็กๆน้อยๆนะสำหรับผมแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าแย่ขนาดนั้นนะครับนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวซิโก้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์มาขอบคุณพี่เมฆมากนะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ